ตอนพิเศษ บทส่งท้าย ตอนที่1ที่หน้าร้านต้องจันคาเฟ่มีเด็กหญิงวัย6 ขวบกำลังยืนเท้าสะเอวมองหน้าพ่อ หม่อมหลวงดุจดาวโภคินอัสดางกำลังไม่สบอารมณ์อย่างมากที่ถูกขัดใจตั้งแต่หัววัน
หนูดาวจะหัดทำน้ำดอกอัญชัน คุณพ่ออย่ามาห้ามนะคะ
เสียงเล็กแหวขึ้นด้วยความโมโห เดี๋ยวโดนน้ำร้อนลวก ทำไมหนูดาวถึงไม่กินที่คุณย่าทำให้ล่ะลูก คนเป็นพ่อปวดหัวไม่รู้ลูกสาวคนโตเกรี้ยวกราดได้ใคร
ก็หนูดาวไม่อยากกิน แค่อยากทำเฉยๆ
พอเห็นท่าจะไม่ชนะก็เอาเสียงร้องไห้เข้าสู้ นราธิปทำตัวไม่ถูกอ่อนเป็นขี้ผึ้งถูกไฟลน โอ้โอ้ ไม่ร้องนะหนูดาวคนเก่ง ไม่ต้องหัดทำหรอก แค่ที่คุณย่าทำให้ก็กินไม่หมดแล้ว นราธิปเข้ากอดลูกสาวแล้วเงยหน้ามองภรรยาที่กำลังนั่งวาดรูปทำเฉย จันช่วยพี่ปลอบลูกหน่อยสิ พูดอะไรนิดนึงก็ยังดีโธ่ ชมจันเหลือบมองคนแพ้ทางลูกแล้วก็ถอนหายใจยกใหญ่ก่อนจะวางพู่กัน หนูดาว ถ้าไม่หยุดร้องพรุ่งนี้แม่จะไม่พาไปซื้อของ เพียงง่ายๆเท่านี้ลูกสาวก็เงียบกริบ ไม่มีเสียงสะอื้นเหลือแค่น้ำตาที่เปียกชื้นบนใบหน้านิดหน่อย โห อะไรกัน แม่พูดแค่นี้เองเนี่ยนะ แสบเหลือเกินนะเรา นราธิปหมั่นเคี้ยว หน้าตีนักแต่ตีไม่ลง
ก็คุณพ่อขัดใจหนูดาวนี่คะ หนูดาวอยากหัดทำให้คุณพ่อกิน เวลากลับจากที่ทำงานเหนื่อยๆ
โถ ลูกพ่อ ทำคนแพ้ทางน้ำตารื้นปลื้มปริ่ม ชมจันทร์ถอนหายใจอีกรอบระอาคนตัวใหญ่อย่างกับยักษ์ที่มักถูกเด็กหลอกอยู่เรื่อย วันนี้พี่ทิพย์ไม่ต้องเข้าไปตรวจด้านในเหรอคะ ไป แต่พี่ขออยู่กับหนูดาวอีกแป๊บ นราธิปยังลูบหัวเช็ดน้ำตาให้ลูก รีบไปเถอะค่ะเดี๋ยวจันดูเอง คล้อยหลังนราธิปชมจันหันไปยิ้มให้ลูกสาวตัวแสบ มานี่สิคะ
คุณแม่ทำงานไปเถอะค่ะ หนูดาวดูแลตัวเองได้
เด็กหญิงส่ายหน้าแล้วก็ทำท่าจะวิ่งหนี ดุจดาว มาหาแม่ เสียงแม่เข้มขึ้นอีกนิดทำเด็กหญิงเดินหน้าหงอยกลับมา บอกแม่สิ ว่าทำไมถึงอยากหัดทำน้ำดอกอัญชันนัก ไม่ได้จะทำให้คุณพ่อใช่ไหม
ก็อยากทำให้คุณพ่อด้วยค่ะ
แล้วยังไงอีก
อยากทำให้ป้าเกตกับลุงอาทิตย์ด้วยค่ะ
แค่นั้น ชมจันทร์เค้นถามต่อ
คุณแม่อย่ากดดันหนูดาวสิคะ ปิดเทอมนี้วิวจะมา หนูดาวก็เลยอยากโชว์ฝีมือ วิวบอกว่าที่โรงเรียนมีแต่ผู้หญิงสวยๆ แล้วหนูดาวได้เจอวิวแค่ปีละครั้ง จะเอาอะไรไปสู้คะ คุณย่าบอกเองว่าเสน่ห์ปลายจวักเป็นเรื่องสำคัญที่ผู้หญิงต้องมีติดตัวไว้
คราวนี้ชมจันทร์ถึงกับอ้าปากเหวอ ดุจดาวหมายถึงวิลเลียมหยาง ลูกชายคนโตของการะเกด รายนั้นรูปหล่อได้พ่อ ลูกสาว ฟังแม่นะคะ การมีน้ำใจเป็นเรื่องที่ดี แต่หนูเป็นผู้หญิงต้องรู้จักเก็บความรู้สึก สงวนท่าทีไว้บ้าง จะให้ผู้ชายรู้ความคิดทั้งหมดไม่ได้
แล้วผู้ชายเขาจะรู้เหรอคะว่าเราชอบ ถ้าเขาไม่รู้แล้วไปรักคนอื่นจะทำยังไงอะ
ชมจันทร์ถึงกับร้องโอยในใจ ใช่ลูกเธอแน่หรือ ทำไมแก่แดดแก่ลมขนาดนี้ สงสัยให้อยู่ใกล้นิ่มเกินไปแน่ๆ ถึงได้ใจกล้าจนหน้าหวาดเสียว รู้สิคะ ถ้าผู้ชายเขามีใจให้เรา เขาจะรู้
ไม่จริงหรอกค่ะ พี่นิ่มบอกว่าผู้ชายน่ะทึ่ม ถ้าไม่พูดตรงๆ ก็ไม่มีวันเข้าใจผู้หญิงอย่างพวกเรา
นั่นไง ว่าแล้ว ดุจดาวเรียนรู้เอาจากนิ่มจริงๆ สงสัยต้องปรับทัศนคติกันใหม่ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวแม่จะบอกให้คุณพ่อช่วยแนะนำดีไหม ว่าต้องทำยังไงผู้ชายถึงจะรู้ว่าเราชอบ โดยที่ไม่ต้องทำน้ำดอกอัญชันให้เสี่ยงโดนน้ำร้อนลวก ได้ผล คราวนี้ดุจดาวส่ายหน้าดิก
ห้ามบอกเด็ดขาดนะคะ หนูดาวไม่หัดทำแล้วก็ได้
ดุจดาวทำหน้าสยอง เพราะเวลาที่พ่อโกรธ แค่เสียงดังขึ้นหน่อยก็ตัวสั่นร้องไห้จ้า แม่ว่าหนูดาวหัดวาดรูปดีไหม เผื่อวาดสวย แม่จะได้ส่งเข้าประกวด
จะได้เอาไปวางโชว์ที่แกลเลอรี่แบบรูปของป้าแหววใช่ไหมคะ
ดุจดาวทำตาโตตื่นเต้น ใช่ค่ะ แต่ดุจดาวต้องฝึกทุกวัน ถึงจะวาดรูปได้สวยอย่างป้าแหวว วิมาดาโชคดี รูปภาพใหญ่ที่เจ้าของแกลเลอรี่มาซื้อไปจากไร่ ดันเข้าตาศิลปินชาวต่างประเทศ ส่งไปประกวดแล้วติดอันดับ1 ใน 3 เธอจึงเด่นดังในวงการ มักมีคนติดต่อไปขอซื้อภาพถึงที่ลำปางเป็นประจำ
หนูดาวจะตั้งใจฝึกทุกวันค่ะ
สายตามุ่งมั่นเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ หนูดาว เสียงเรียกของผู้เป็นย่าดังมาแต่ไกล เอมิกาโบกมืออยู่อีกด้านของเรือนกระจก
คุณย่าขาหนูดาวจะไปเดี๋ยวนี้ค่ะ คุณแม่หนูดาวไปก่อนนะคะ มีนัดกับคุณย่าจะไปเดินตรวจรีสอร์ทคุณย่าบอกว่าจะยกให้หนูดาวทั้งหมดเลย
พูดอวดและยกมือวาดขึ้นไปในอากาศก่อนจะวิ่งกระโปรงปลิวไปด้วยความร่าเริง
แล้วกัน ไหนว่าจะฝึกวาดรูป
ชมจันทร์ขำกับความแก่นแก้วของลูกสาว เฮ้ยอาทิตย์ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ววะ ตอนนี้เป็นอาทิตย์ที่ขับรถกระบะคันใหม่ให้นราธิปนั่งตอนตรวจไร่ เขาได้เป็นผู้จัดการฟาร์มเพราะอนนบติดใจสาวน่านตามไปแต่งงานและช่วยพ่อตาดูแลกิจการที่นั่น 31ครับ ก็พอๆกับฉันตอนแต่งงานเลย แล้วเมื่อไหร่จะมีแฟนกับเขาบ้าง ไม่เหงาเหรอ งานในไร่คุณทิพย์เยอะออกครับ ไม่มีเวลาเหงา นราธิปพยักหน้า หลายปีมานี้ฟาร์มบุปผาต้องจันทร์ของเขาใหญ่โตขึ้นมาก ในที่สุดก็ได้สร้างห้องพักเล็กใหญ่หลายห้องสำหรับให้ลูกค้าเข้าพักค้างคืน มีร้านอาหารครัวไทยและครัวนอกอย่างที่ชมจันทร์เคยนำเสนอ พื้นที่แถวนี้เจริญขึ้นคนหนุ่มสาวเริ่มทยอยกลับมาทำงานที่บ้าน พ่อกับแม่คงอยากให้แกมีครอบครัวแล้ว ต้องอยากอุ้มหลานจากลูกชายบ้างแหละ ดูแม่ฉันสิ เดี๋ยวนี้ไม่สนใจฉันเลย วันๆวุ่นวายอยู่กับหลานขนมนมเนยเพียบ ไอ้เราเหรอกลับบ้านเหนื่อยๆเหลืออะไรก็กินไอ้นั่น ทำอาทิตย์หัวเราะ แต่มันมีความสุขนะเว้ย ผู้หญิงในไร่เยอะแยะ ไอ้ที่เด็กก็โตเป็นสาวหมดแล้วไม่เข้าตาสักคนหรือไง ดวงผมคงไม่มีคู่ อีกอย่างพ่อกับแม่ไปช่วยเลี้ยงไอ้ลิงทโมน2ตัวลูกพี่แหววก็แทบไม่มีเวลาคุยกับผมแล้ว เขาไม่อยากเชื่อว่าไอ้พี่เขยจะเชื้อดี แต่งไม่กี่เดือนก็ได้ลูกแฝดแถมเป็นลูกชาย แม่ว่าเล่นกันให้วุ่นทั้งวัน ส่วนพ่อร่างกายดีขึ้นจนขยับตัวได้บ้าง ดวงไม่มีคู่หรือว่าแกตาถั่ว ฉันเห็นมีผู้หญิงผลัดกันแวะเวียนเอาของกินมาให้ทุกวัน เพราะงานแล้วครับคุณทิพย์ พึ่งพาอาศัยกันก็แค่ให้ของกินตอบแทนเต็มบ้านไปหมดแล้ว ผมยังว่าจะเอาไปแจกเด็กวัด อีกไม่กี่เดือนเกดจะพาครอบครัวมาเที่ยวถ้าแกไม่ไหวฉันอนุญาตให้ลาหยุดได้ เขาไม่กล้าบอกว่าไอ้พ่อบ้านรายนั้นหวงเมียมาก แต่ยังได้มาเที่ยวถึงนี่ก็นับว่ากระเกตจัดการสามีได้อยู่หมัด ไม่ต้องหยุดหรอกครับ เดี๋ยวไม่มีคนมาทำแทนจะวุ่นเปล่าๆนราธิปดูแล้วรู้สึกว่าอาทิตย์พูดจริง คงไม่รู้สึกอะไรแล้วมั้ง ผ่านไปหลายปีแล้วนี่ เฮ้ย หยุดรถก่อน ไม่รู้พวกคนงานมุงอะไรกัน อาทิตย์รีบจอดรถทันควันตรงจุดที่กลุ่มคนงานกำลังชุลมุนวุ่นวาย เกิดอะไรขึ้น นราธิปวิ่งเข้าไปเห็นเสงนอนโอดโอยอยู่ ไอ้เสงมันโดนงูกัดครับ ชายคนงานสูงวัยกำลังช่วยบีบเลือดออกจากขา อย่าทำเองไปโรงพยาบาลดีกว่าปฐมพยาบาลผิดวิธีนี่ตายได้เลยนะ ช่วยกันพาเสงขึ้นรถเร็ว จากนั้นอาทิตย์ก็รีบขึ้นประจำที่คนขับแล้วตรงดิ่งไปอนามัยที่อยู่ใกล้กว่า
แม่มาโน่นแล้ว น้องภูวิ่งแข่งกับพี่นิ่มเร็ว
พอเด็กชายวัย4 ขวบได้ยินเสียงท้าหม่อมหลวงภูบดินทร์ก็รีบสับขากางสองแขนโผเข้าหาคุณแม่ตัวเล็ก
โหย ตัวหนักแล้วยังโถมแม่อีก แบบนี้ต้องทำโทษ
ว่าแล้วก็หอมซ้ายขวารวมทั้งจักจี้
วันนี้พี่จันกลับมาเร็วจัง ลูกค้าน้อยเลยปล่อยให้เด็กๆอยู่กัน แล้วคนอื่นล่ะ มีใครกลับมาบ้าง มีแต่ป้าจันอยู่ในครัว
ชมจันทร์พยักหน้า ย่าคงพาหลานสาวไปเดินทั่วรีสอร์ท ส่วนสามีก็คงตรวจงานอยู่ในไร่ปล่อยภูบดินทร์ลงแล้วจูงมือเข้าบ้าน
เรียนจบมาจะครบเดือนแล้ว นิ่มคิดหรือยังว่าอยากทำงานอะไร เอาแต่มาวิ่งเล่นกับเจ้าภู ช้าไปเดี๋ยวจะเสียโอกาส
ยังไม่รู้เลย แค่นิ่มเข็นให้ตัวเองเรียนจบก็แทบแย่ อยากพักอีกหน่อย เอาจริงนิ่มไม่เหมาะจะเรียนต่อเลย จบแค่วิทยาลัยก็ดีอยู่แล้ว ดูสิพอไปเรียนต่ออีก2 ปีก็ต้องมาปวดหัวอีกว่าจะทำงานอะไรให้เหมาะกับวุฒิ คิดแบบนี้คนติวสอบให้เสียใจแย่
โอ้ยลุงอะเหรอ ทึ่มทื่อแบบนั้นไม่รู้สึกหรอก ทำเป็นอย่างเดียวด่านิ่มเวลาพูดไม่เพราะ ก็เรานี่นะ โตเป็นสาวแล้วยังไม่หายห้าวแหมมันฝังอยู่ในเส้นเลือด แต่ลุงก็เรียบร้อยเกิน ชาตินี้คงหาเมียไม่ได้จะเอาผู้หญิงเรียบร้อยเป็นผ้าพับไว้สูญพันธุ์หมดแล้ว รักใครเป็นหรือเปล่าเหอะ
อาการหน้าหงิกหน้างอเบะปากทำชมจันยิ้ม
รักเป็นสิ เมื่อก่อนพี่อาทิตย์เคยคบกับเพื่อนพี่ รักกันมากแต่ไม่สมหวัง แล้วอีกไม่กี่เดือนเพื่อนพี่จะมาพร้อมสามี หลายปีแล้วไม่รู้ว่าพี่อาทิตย์ทำใจได้หรือยัง อ้าว ทำไมล่ะ ลุงแกก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ ทำไมเพื่อนพี่จันถึงไม่เอาอ่ะ เป็นเหตุผลทางครอบครัว ตอนนั้นพี่อาทิตย์น่าสงสารมาก ซึมไปนานเลย สวยไหม อะไรนะ
ชมจันทร์หยิบขนมที่วางอยู่บนโต๊ะป้อนลูกชายไปด้วยทำเป็นไม่ได้ยินเสียงพูดงุบงิบ
ก็เพื่อนพี่จันน่ะสวยไหม เรียบร้อยมากเลยสิลุงถึงตัดใจไม่ได้ สวยนะ ห้าวนิดหน่อยไม่ได้เรียบร้อยมาก แต่เป็นคนพูดจาดีไม่ก้าวร้าว สงสัยพี่อาทิตย์จะชอบแบบนั้น
ชมจันทร์แอบมอง เห็นคนกำลังตั้งใจฟังเก็บข้อมูล
งั้นเหรอ
นิ่มเงียบไปเหมือนคิดอะไรอยู่ จู่ๆก็มีเสียงโพล่งขัดจังหวะ อ้าวนิ่มมาอยู่นี่เองเขาหากันให้ทั่วนราธิปเพิ่งถึงบ้านแปลกใจที่เห็นนิ่มอยู่ตรงนี้
นิ่มมาช่วยป้าจันดูน้องภู แล้วตามหากันทำไมอ่ะ
เสงโดนงูกัดตอนนี้อยู่ที่อนามัย
อะไรนะแล้วตายไหมไม่ยังไม่อยากรู้คุณที่ไม่ต้องบอกเดี๋ยวไปดูเอง
นิ่มยกมือห้ามแล้ววิ่งลนลานออกจากบ้าน ยังไม่อยากรู้อาการของตากลัวว่าจะเข่าอ่อนก่อนวิ่งถึงอนามัย
ลุงเสียงเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ
ไม่อะ งูไม่มีพิษแต่ต้องทำแผล หมอว่าเนื้อฉีกเพราะเขี้ยวงู
เฮ้ยโล่งไปที แล้วนี่มีใครอยู่เป็นเพื่อนไหม
ไอ้อาทิตย์ไง อีกเดี๋ยวก็คงกลับ แต่ด้วยเด็กบ้านั่นสิวิ่งสติแตกไปโน่นแล้ว
พี่ทิพย์ก็นิสัยไม่ดีชอบแกล้งนิ่ม
ชายหนุ่มยักไหล่แล้วนั่งกินขนมกับลูกยังมีความสุข